สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามอินสตาแกรปี2024นี้ค่ะขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่หน้า Google ค่ะแล้วเซิร์ชคำว่า w w w i d e t u m h a i e s o c i a l c o m ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ w w w t u m h a i s o c i a l c o m ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะหลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแตัวค่ะแล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะเพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะสามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่แอดทำให้นะคะหรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะหลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ ะะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเราหลังจากนั้นนะคะเราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคําสั่งซื้อใหม่ค่ะให้เราดูตรงคําว่าหมวดหมู่นะคะแล้วเลือกคําว่า Instagram ค่ะหลังจากนั้นดูตรงคําว่าบริการค่ะแล้วเลือกคําว่าเพิ่มอ for อต่างชาตินะคะหลังจากนั้นเราก็นําลิงก์ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยวางแล้วก็ใส่จํานวนได้เลยค่ะหลังจากนั้นกดส่งนะคะ ให้เรานะคะเข้ามาที่หน้า IG ของเราค่ะหลังจากนั้นกดรีเฟรชนะคะเพื่อรอยอดขึ้นได้เลยค่ะเวลาผ่านไปสักพักนะคะจะเห็นว่ายอดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ าใครนะคะสนใจอยากเพิ่มผู้ติดตามอินสตาแกรแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่ www.tumhaikisocial.com ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ www.tumhaikisocial.com ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ